รายการนะครับ live show ชีวิตติดดนตรีนะครับ ช่วงนี้เราก็จะพาเอาศิลปินที่น่าสนใจนะครับมาพูดคุยกันนะครับ และสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นศิลปินดูโอสุดแนวนะฮะแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าความสามารถของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเรียกว่าลงตัวครับ คนหนึ่งก็เงียบๆตั้งใจทำดนตรีไป คนหนึ่งก็entertain ได้แบบสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ พอเอามารวมกันเป็น good combination ครับ ที่ผมพูดอยู่ก็คือวง Lipta นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า อย่าลุกไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะพลาดสิ่งที่น่าสนใจ
ชื่อของ Lipta ประกอบด้วยหนุ่มที่หลงรักในเสียงดนตรีสองคน คือแทน ทารน Lipta พัลลภและคัตโตะ อารมณ์ โพหารรัตนสกุล จากจุดเริ่มต้นด้วยความชื่นชอบและหลงใหลในงานสไตล์ R&B Pop จนทำให้เพลงของพวกเขาติดหูแฟนเพลง และในวันนี้พวกเขาทั้งสองคนก็กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเขา
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับศิลปินประจำสัปดาห์นี้ในช่วง live show ชีวิตติดดนตรีกันนะครับนั่นก็คือ 2 หนุ่ม Lipta ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เจอกันอีกแล้วนะฮะ
ครับผม
ให้ช่วยแนะนำตัวกันสักนิดนึงดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมคัตโตะครับ
ผมแทนครับจาก Lipta ครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ทั้งสองหนุ่มก็มีซิงเกิลใหม่ออกมาให้พวกเราได้ฟังกันแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ว่าแนวเพลงหรืออะไรต่างๆ หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้น
ครับผม
กับเพลงที่มีชื่อว่าเอิร์ล
ถ้าจริงๆแล้วถ้าบอกว่าไม่คุ้นเนี่ยก็เพราะว่าเราเปลี่ยนสไตล์ของเราเล็กน้อย
ครับ
นะนั่นคือชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่3แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อยเพลงเพราะแบบเดิมยังมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้ก็เลยเอ๊ะคุยกับแทนว่าจะทำยังไงกันดีเพลงที่ทำล่าสุดนะครับ
ครับผม
พอมานั่งคุยกันแล้วน่าจะเป็นแนวเพลงที่สนุกเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเราเล่น live show เนี่ยค่อนข้างเล่นเพลงสนุกสนานอยู่แล้วเราจะเล่นตาม festival นี่คือหน้าที่หลักของเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำเพลงที่ผมว่าน่าจะเหมาะด้วยกับตัวตนของเราด้วยแล้วก็ ไม่ทิ้งแนวเดิมมากจนเกินไปก็เลยมาลงตัวแบบ rock and roll ครับ
ก็คือเอาแนวดนตรีในยุคก่อนมาผสมผสาน
ใช่ครับ มันก็จะเป็นการทำ
ก็คือ
rock and roll แต่เป็น rock and roll แบบ Lipta
ครับ
ไม่ใช่คงไม่ใช่ rock แบบ rock แบบโหแบบเขาเรียกว่าอะไรโยกหัว
โยกหัวมัน heavy metal
hardcore ไม่ใช่
อันนั้นมันบอดี้สแลมฮะ
<laughs> ใช่แหละก็คง
ก็คือ Lipta ก็จะมีแนวทางอีกแบบหนึ่ง
ใช่ก็คงทำแบบ Lipta พยายามทำ rock and roll จะเป็นยังไงก็คือเรียกออกมาเป็นเออ
ครับ
นี่ครับผม้
แล วเหตุเกิดมันเกิดขึ้นมาจากไหนครับเพลงเอิร์ลเนี่ยคำว่าเอิร์ลนี่มันก็แปลกมากนะมันเป็นคำที่มันไม่ได้ศัพท์สักเท่าไหร่นะ
อืม ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วก็ ปกติแล้วแทนจะเป็นคนเขียนเพลงของ Lipta
ครับ
ก็เขียนชุดแรกชุดสองก็เขียนมาเรื่อยๆแล้วพอชุดนี้เราก็เลยเฮ้ยเพลงแรกเนี่ยอย่างที่บอก
อืม
Lipta ทำแนว rock and roll
ครับ
ก็เลยเฮ้ยลองไปเขียนพี่บอยดูดีกว่าเพราะว่า
อืม
เราน่าจะได้อะไรใหม่ๆแล้วก็ด้วยความที่ หายกันไป3 ปีจากชุดที่2เนี่ยก็อยากจะทำอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างจากเพลงแรกก็เลยเอ้ยไปเขียนเพลงกับพี่บอยดู
ครับ อืม อืม
เขียนเพลงพี่บอยไปพี่บอยก็เราก็มีโครงเพลงนี้ไปให้แล้วพี่บอยก็ฟังไปฟังมาคุยกันไปเกือบ2 ชั่วโมง
ครับผม
กว่าก็พี่บอยก็เข้าไปห้องอัดเลยก็ไปฮึมฮัมตามสไตล์แกโอ้เริ่มเติมอะไรฮึมฮัมไปเรื่อยตรงท่อนฮุกแกก็ตึงตึงตึงเอ้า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 
อืม อืมนี่เป็นวิธีการทำเพลงของคุณบอยโกสิยพงษ์นะฮะเข้าไปฮึมฮัมอยู่ในห้องอัด
ใช่ครับ ฮึมฮัมห้องอัดใช่ครับเขาทำเมโลดี้ก่อนเริ่มเมโลดี้เอ้าเอ้าเอ้า
ใช่ครับ ครับ
เขาก็ไม่ชอบเขาก็จะเปลี่ยน
ครับผม
เขาต่อเนี่ยหยุดก่อน
อ่า
เฮ้ยไอเอ้าเอ้านั่นนี่นี่นิวเนี่ยเอ้าดีมันสนุกดีมันไม่ต้องมีความหมายแต่มันฟังแล้วคน get ว่าเอ้าเนี่ยมันแบบมันสุดๆดีครับ
คืออย่างคุณคัตโตะนี่ก็เป็นนักร้องใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วพอฟัง feeling จากคุณบอยในห้องอัดได้ยินปั๊บแล้วเฮ้ยเราน่าจะเอามาแตกหน่อได้
มันเหมือนกับแบบว่าเป็นเมสซี่อ่ะแล้วเราเฮ้ยรองเท้าคู่นี้มันใช่อ่ะ
อ่า อ๋อช่วงนี้ต้องรูนี่แล้วช่วงนี้ต้องรูนี่
มันน่าจะใส่ได้ แต่
โอเค ครับ <laughs> โอเค
ชอบ
ครับผม
ครับก็เลยรู้สึกว่า ถ้าแบบนี้น่าจะสนุกอ่ะคือผมจะเป็นตอนที่ผมชุด1ชุด2ก็
อืม
เวลาฟังอะไรเงี้ยผมก็จะบอกแทนว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้ครั้งนี้ ลองเชื่อเซนส์ดูอีกทีนึงน่าจะเป็นยังไง
อืม
ก็เลยเก็บเอาไว้แทนก็บอกงั้นก็ได้งั้นตามใจเก็บไว้ก็ลองเก็บไว้ดูทีนี้เนี่ยเราก็เอามาเขียนเนื้อใช่ไหมฮะเพิ่มเติมต่อไปเป็นไง
อืม
ก็จะเพิ่มเติมคือเราได้คำว่าเออเนี่ยเราก็เลยใช่มันชัดเจนไปแล้วเราก็เลย
คือมันชัดเจนมาละมันชัดเจนมาละ
ประกอบร่าง
เราเพิ่งจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยเอ้าเอ้าไม่ต้องสนใจกระโดดเลยเอ้าเอ้าต้องจัดไปไม่ฟังแค่ผลไว้ทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดได้ยินไหม
เอาไอ้เมโลดี้ที่คุณบอยเขาฮึมฮัมเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เอามาตีออกมาเป็นคำ
ใช่ใช่ครับผม
อะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมประมาณ
น่าจะเป็นบรรยากาศของการเที่ยว
ครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศของคอนเสิร์ตน่าจะเป็นบรรยากาศที่ออกไปต่างจังหวัดน่าจะเป็นบรรยากาศที่ในผับ
คน คนอยู่เยอะแยะปาร์ตี้อะไรก็ว่าไป
อืม
ผมว่ามันเป็นธีมมาเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะครับแล้วก็
อืม อืม
พอเรารู้สึกว่าเมโลดี้หรือว่าทางที่พี่บอยสร้างมันเป็นสีแบบโทนนี้สถานที่น่าจะเป็นโทนนี้
ครับ
แล้วก็เลยจัดสถานที่เอาคนไปใส่
อืม
เอาทำฉากนี้ทำไฟมาลงอะไรเงี้ยให้มันได้บรรยากาศเรื่องราวที่เล่าไปก็เป็นอย่างนั้นครับ
อืม แล้วเรื่องราวที่เล่าในเพลงเอิร์ลนี่คือพูดถึงอะไร
พูดถึงเอามันจริงแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยปกติเราทำเพลงก็แบบเพลงรักมันต้อง
ครับ
มีกว่าจะปูเรื่องกว่าจะอกหักอะไรอย่างเงี้ยคือเพลงนี้ไม่ได้ไงเพลงนี้มันคือแค่ว่าเรามีที่ที่หนึ่งแล้วเราก็ชวนคนออกมาเออกับเรา
อืม
แต่ไอคนผู้ที่จะมาเออกับเราเนี่ยคนแบบไหนบ้างไอคนที่มีแฟนก็เหมือนไม่มีไอคนที่เล่นแต่บีบีไอคนที่มีเป็นโสดมาเป็นกี่ปีแล้วไอคนที่นู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม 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 ก็คือทุกๆคนแหละ
ใช่ทุกคนแหละว่าง่ายชวนออกมาสนุกกันแค่นั้นเอง
คือชวนออกมาสนุกกับ Lipta ก็เป็นการทำงานที่แปลกแตกต่างจากการทำงาน2อัลบั้มของ
ครับ
Lipta
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งเลยปกติจะทำกันเองแต่ว่านี้ก็มีคุณบอยเข้ามามีส่วนร่วมในซิงเกิลแรก
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วคิดว่าการแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยเราน่าจะแบบลองไป featuring หรือลองไปทำอะไรกับคนอื่นอีกไหม
เพราะว่าก็จริงๆแล้ว นักแต่งเพลงหรือว่าคนทำดนตรีทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้จะมีการ featuring การร่วมงานกันเกิดขึ้นบ่อยเราก็เลยอย่างชุดนี้เราก็มีการ
ครับ อืม
featuring กับ ETC นี่
โอ้แต่อีเจนีนี่นัด
อืม
featuring
หลายหลาย5คนนะผู้ชาย5คนเราก็เหนื่อยพอสมควรทำเพลง
อันนั้นก็เป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมา
ใช่ครับผม
ก่อนหน้าเอออีกนะ
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนั้นไปทำงานกับ ETC เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากด้วยเพราะว่า
คือจริงๆต้องบอกว่าเราสนิทกับเขามากอยู่แล้วปกติ
สนิทมาก
อืม
เนี่ยครั้งแรกเนี่ยไม่ได้รู้จักกันแล้วก็ไปแอบดูหลังเวทีคอนเสิร์ตพอรู้ว่าเขาเป็นวงระดับเทพในการเล่น
ครับ
live show
อืม
คือจะสไตล์แบบโชว์ musicianship อะครับโชว์ความเป็นนักดนตรีสูง
ครับ
โอ้โหเบสเล่นกันอย่างนี้คนนู้นออกมาแบบกีตาร์ฮีโร่เบสฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
ก็ไปดูกันแล้วก็รู้สึกว่าเออทีเนี้ยค่อยๆรู้จักกันไปเล่นตามคอนเสิร์ตแล้วก็ไปตีสนิทเขาไปตีซีพี่เล่นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นพี่อะฮะพอรู้จักกันได้ปาร์ตี้กันบ่อยทีนี้ก็เลยชวนมาทำเพลงกัน
ครับ อืม ครับผม
เขาก็เลยตกล่องป่องชิ้นในคืนนั้นกับแทน
คนไหน
<laughs> แล้วเพลงอื่นๆที่จะออกมาต่อจากนี้อะครับ
ชุดนี้จะมีด้วยกัน6เพลงนะครับผมก็จะมี
ครับผม
เพลงที่เราอย่างที่ทำกับวง ETC
อืม
มีเพลงที่เราเคยทำกับพี่โจอี้บอยพี่บอยประสิทธิพงศ์
ครับ
แล้วก็ยังมีมีอะไรอีก 3-4 เพลงใหม่นี่ก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้าง เพลงแบบที่คน expect ว่าจะต้องได้ฟังจาก Lipta เพลงช้าอะไรเงี้ยก็มีอยู่แล้ว
อืม ครับผม
แล้วก็มีเพลงอะไรเพลงดิสโก้เพลงสนุกสนุกอย่างที่บอกมาเติมสล็อตให้
อืม
live show เราหนักขึ้น
อืม
ก็จะมี
และกระแสตอบรับตอนนี้แฟนๆบอกว่ายังไงบ้างสำหรับแฟน Lipta ที่ติดตามกันมาตั้งแต่อัลบั้มแรก
ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า
ก็ดีครับดีครับ
ดีใช่ไหมฮะแต่คุณคัตโตะรำคาญเพราะฉะนั้นเลิกแล้วนะฮะเลิก
ดีครับก็
<laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่นนะครับ
ติดตาม
ก็สนุกดีผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่เขาเคยไปเจอมาเขาจะเข้าใจ
อืม
ว่าเออโหเพลงนี้ ติดตามมากเลยว่ะอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนหลายๆคนที่แต่บางคนเนี่ยที่ผมมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ไม่เคยฟัง
ครับ
Lipta มาก่อนเลยก็มี
ครับอืม
นะครับเขาก็เฮ้ยนี่มันเพลงแนวอะไรครับพี่อะไรเงี้ยวงพี่เป็นเพลงแบบนี้เลยหรือเปล่า
อืม
แล้วที่พี่จะทำแบบนี้ทั้งอัลบั้มเลยหรือเปล่าก็จะมีแบบนี้ออกมาเป็นกลุ่มแบบแฟนคลับใหม่ๆของผมเป็นผู้ชายอ่ะ
อืม อ่า
มีกลุ่มหลายๆแบบก็จะมีคนที่แบบเฮ้ยแล้วเพลงช้าล่ะคะเพลงปกติล่ะคะเพลงแบบ
อืม
อืม
ประมาณที่เขาเคยชอบมาเนี่ยจะมีหรือเปล่าเราบอกโอเคมีแต่เดี๋ยวเราขอปล่อยของก่อนเราขอลองแบบใหม่เราขอลองแบบเรียกว่าอะไรลองของใหม่ครับ
ครับผม อ่า ครับผมแต่สิ่งที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นเนี่ยใน MV
ครับ
อันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ใน MV นี่ก็เล่นมาเป็นเหมือนแบบหนังการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ
ครับ MV เนี่ยต้องเริ่มจากผู้กำกับก่อนผู้กำกับนี่ก็เป็น
ครับผม
คนที่เขาไม่เคยกำกับ MV มาก่อนเลยเขาแบบไปถ่ายนู่นถ่ายนี่มาก่อนแล้วก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กด้วยความที่เราทำเพลงแนวใหม่เราก็เลยลอง
ครับ ฮะ
คนทำงานใหม่ๆอยู่เลยผู้กำกับ
อืม
MV ใหม่เลยมากำกับอยู่เลย
ฮะ
แล้วเราก็ประชุมกันหลายรอบทำเหมือนแบบไปชี้กันเองเลยว่าต้องการแบบไหนสีประมาณไหนแบบ ก็เป็น
อืม
MV ที่เรา
ไปเรื่องมากใส่เขาอะครับว่าง่ายๆเถอะ
แล้ว
เพราะว่าเห็นว่า
เขางงไหมเขาไม่เคยทำ MV มาก่อนคือปกติเขาถ่ายเขาก็คือตามความเชื่อของเขา
ครับ
มุมก็คือมุมที่เขาชอบสีเสือก็สีที่เขาเลือกแต่ตอนนี้เขาต้องมีศิลปินที่แบบว่าเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยไง
แล้วก็ ไปเรื่องมากใส่เขารู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นชัตเตอร์ขึ้นไปยืนหลังเขา สีนี้ไม่ชอบเปลี่ยนหน่อยเด็กเขาก็ได้
โอเค MV ก็เป็นที่น่าพอใจเพลง
ครับผม
ครับ
ก็ได้แนวทางที่ต้องการ
ครับ
ก็คือใส่ Rock and Roll เข้าไป
ครับผม
แล้วก็ยังมีความเป็น Lipta อยู่ในนั้นด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญแน่นอนการแสดงสดต่อไปนี้ก็คงจะสนุกสนานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเพลงตอนนี้ที่อยู่ในแผ่นก็มันแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเวลาไปเล่นสดเพิ่ม beat เข้าไปมันก็น่าจะแบบว่าโอ้โหเต็มที่ขับรถ3ชั่วโมงก็คงคุ้มแล้วเดี๋ยวอัลบั้มหน้าก็คงต้องคิดไอ้พวกขับรถ6ชั่วโมง
ครับ
เอาละครับโอ้โหวันนี้ได้คุยกับ2หนุ่ม Lipta ก็คงจะเห็นแล้วนะครับความสนุกสนานของทั้ง2หนุ่มนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับผลงานเพลงซิงเกิลใหม่เนี่ยก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับอยากจะให้ฝากผลงานสักนิดนึงครับ
ครับ ครับ นะครับผมฝ่ายเป็นทางการเลยกันนะครับ
ครับ
ใครอยากมีเพลงเอิร์ลนะครับผมเข้ามาในโทรศัพท์ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยนะครับดอกจัน496565แล้วกดโทรออก
อืม
ตารางงานแล้วก็ข่าวคราวได้ทาง
อืม
Facebook แล้วกัน
ครับ
www.facebook.com/lipta
และ www นะครับ
อืม
loveisloveis.com
อืม
ก็จะมีศิลปิน
แต่จะบอกว่า
Love Is
ใช่ครับ
รีบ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 อุดหนุนงานนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่อีกแล้วนี
นี่
ปก่ตินี่จะแบบทำ3 ปีเว้น3 ปีเว้นนะ
ครับ
ครับผม
ปีหน้าเดี๋ยวมี
ไฟแรงตอนนี้ไฟกำลังมาฮะ
ครับ
ไฟแรงตอนนี้เพราะว่า
โชติช่วงชัชวาล
จะแก่ขึ้นทุกวันเราต้องรีบๆทำ
เอาละครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับสองหนุ่ม Lipta ยังไม่ไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะมาโชว์กันแบบสดๆให้ได้ดูกันเลยนะครับสำหรับเพลงที่ชื่อว่าเออนะครับแต่ว่าผมต้องขอขอบคุณทั้งสองหนุ่มมากๆเลยนะฮะที่มานั่งพูดคุยกันเดี๋ยวรอติดตามนะครับชาว
ครับ
Music All Around อย่าลุกไปไหนเด็ดขาดครับ
ออกมาได้แล้วนะพวกยังโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้งออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริงออกมาได้แล้วที่ไม่อยากจะนอนบนคันไม่อยากแห้งคาหิ้งออกมาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็เหมือนไม่มี ออกมาได้แล้วพวกที่วันวันเอาแต่กดบีบีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในวันนี้ ลองออกมาพบกันลองออกมาคบกันลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราจึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา ออกมาได้แล้วพวกที่ทำงานแต่ไม่มีเงินเก็บสักทีออกมาได้แล้วพวกที่คะแนนมีแต่เกรดซีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในคืนนี้ ลองออกมาพบกันลองออกมาคบกันลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลย oh oh ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย oh oh ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา ลองออกมาพบกันลองออกมาคบกันลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลย oh oh ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย oh oh ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไปเต้นกันไม่หยุดเอาวันนี้ต้องสุดได้ยินไหม ตะโกนเลย oh oh ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา อย่าออกมา อย่าออกมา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 
สนับสนุนโดยสิงห์